สบายดี สบายดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆ ทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีเด้อนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้มานายามมื้อเช้าครับ มายามลอบครับ <laughs> มายามลอบ มายามลอบ ผมยามขึ้นมาแล้วถืกงูครับพี่น้อง งูสองตัวบักใหญ่เลยแหม เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้องูเด้อครับ ว่ามันสิได้ปลาที่ใดได้ถืกงูครับเนี่ย เห็นบ่งูนะ สองตัวบักใหญ่เลย เนี่ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่งู จักว่างูอีหยังบุล่ะ เข้าใกล้บ่ได้เด้เนี่ย เอาไม้แหย่บ่ได้ เพิ่นเต้นใส่เลยเด้เนี่ย เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง งู ว่ามันสิถืกปลาบัดใดได้มาถืกงูนะครับ สองตัว โอ้ย บ่หมานเลยมื้อนี้แหม บ่หมาน มีกะปู มีเต่าน้อยตัวหนึ่งอยู่หั่น โอ้ย บ่แม่นแนวเลยงู งูถืกนี่ สองตัวเนาะ พุ่น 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 พี่น้องว่างูอีหยังเนี่ย แต่ว่าเขามากินปลาได้ลอบนะครับ เนี่ย นะ งูป่าคือสิตัวใหญ่แท้ งูป่าคือสิตัวใหญ่แท้ ผมว่างูอีหยังเนี่ย เข้าใกล้บ่ได้กระโดดใส่เลยเนี่ย เอาไม้แหย่บ่ได้กระโดดใส่เลยเนี่ย ตัวใหญ่คักนะ ตัวใหญ่คักพุ้นนะ ไหว ฝนสิมาแล้วครับ ฝนสิมาแล้วพี่น้อง ฝนสิมาแล้ว ฝนสิมาแล้ว เดี๋ยว ตัวนี้เอาไว้นี่จังก่อน ไปยามหลังใหม่ หลังนั้นสิถืกงูอีกบ่ <coughs> เมื่อกี้หลังนี่ <coughs> ถืกงูแหม โอ้ย มาสร้างสิเป็น เป็นได้เพื่อนเพื่อนพี่ๆ ตื่นมายามมื้อเช้าก็มานาจั่งซี้แหละครับ มาเบิ่งเขาอีกบ่โดนแล้วครับ เขาก็สิได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ย เขาก็สิได้เกี่ยวแล้ว เขาก็สิได้เกี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปถนน รถเขาเจ้าไปทำการทำงานนะครับ ยามมื้อเช้า เพราะว่านาติดถนน ทางดับนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าสิประมาณนี้นะครับ ฝนสิมาอีกแล้วครับ ฝนน่ะ ฝนน่ะ แหล่ไปแล้วฝนก็ได้ มาอีกแล้วฝน เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งหลังนี้นะครับสิถืกหยังบ่ แต่ที่แน่ๆ กะปูเหลียวเห็นแล้วครับ นี่กะปูเหลียวเห็นแล้วครับนี่เห็นบ่ ปูมันถืกลอบ กะปูหลายคักครับ กะปูเนี่ย หลายคักก็แม่นกะปูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ ว่าสิมีหยังบ่ ว่าสิมีหยังบ่ โอ้ย มีแต่กะปูพี่น้อง กะปูหลายคักกะปู ปูหลายคัก มีแต่กะปู ปลาบ่ถืก โอเค เบิ่งฝายยามมื้อเช้าครับ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่ง โอ้ย ฝนสิมาอีกแล้วฝนนะ ฝนจะมาอีกแล้ว เป็นไงบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ ข้าวคือสิงามคือกันอยู่เนาะครับ แต่ทางนี้ก็โอเคอยู่ครับ ทางนี้ข้าวก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ เสียงพระเพิ่นเทศน์พู้นอยู่วัดนี่ในบ้านนะครับ เสียงพระเพิ่นเทศน์อยู่ในวัดในบ้านมัน เบิ่งเอาบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อ โอ้ สุดยอดเลย ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณเด้อ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากบ้านรัตน์คนฟากชี Official นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ